สบายดี สวัสดีพี่พีเอฟซีทุกคนเด้อวันนี้กับพบกับช่องของดีมและสาวน้อยล้องชาน วันนี้ทุกคนน้องดีมจะมาซ่อมใบมะม่วงเนาะซึ่งแม่เบิร์นว่าสิเฮ็ดซุปไปกินโยงเฮียนพรุ่งนี้ แล้ววันนี้เราก็จะแบบอย่างก็มาซ่อมเนาะซ่อมอ่าการนี่นะ การมะม่วงมันออก
การแกะออกการแกะออก
แล้วก็สิไป ต้ม แล้วมื้ออื่นค่อยซุปไปกินโรงเรียน ซึ่งซุปมะม่วงนี่สิบอกเลยทุกคนแซ่บขนาด <laughs> นี่ถ้าตัวอ่อนๆนี่เราก็ซิบิดออกเลยเนาะ นี่ ถ้าตัวงานย่อยเราก็ซิบิดออกเลย
สบายดีทุกคน มีทุกคนช่วย เอามาจะสวน
ถ้าตัวแก่ๆแก่ๆนิดนึงเราก็เอาลงมาเอาแบบ นี่เอาเอาก้านนี่มันออกอ่ะ จะดูฮอตบนอ่อนนะไหมเนาะ
เดี๋ยวดิมไปปิ้งข้าวปลาปลาต่อกันเด้อ
โอเค จากนั้นก็สิเฮ็ดจนหมดกระต่ายเลยทุกคนนี่ กระต่ายหนึ่งนี่แต่แต่ต้มมาก็วุบลงแล้วไหมเนาะเหลือแต่น้อยเดียวหนึ่ง นี่เอาสิเอาใส่สามนี่
ย่อลงบนยุบฮุบย่อ
หยอบหยอบ
ไปเดี๋ยวฮุบลง
มืออื่นก็สิ่งมือสุดท้ายแล้ว อ้าวแม่แม่ครูมากวน
เสิ่งใดอยู่บ่ล่ะ
ได้เดี๋ยวเนาะ
ได้เซ็ง
ไม่ได้ได้ได้เซ็งแต่ว่าน้องดินเซ็งได้
แม่ครูออกไปไหม เพราะว่าทางมื้ออื่นสิต้มมันสิบ่ทันนะไว้เนาะเราก็เลยแบบได้ต้มไว้มื้อแลงตอนแลงนี่ แล้วมื้ออื่นเราก็ซุปไปกินอยู่ห้องเรียนเลย ปีใหม่นี้ทุกคนไปเล่นอยู่ไส
ไป
น้องดีแมน
สวนครับนี่ไปเอาหัวบัวมาที่ไว้ในห้องบัวเทียม
อยู่เรือน
บัวหัวหนึ่งเทียมสองหนึ่ง
น้องได้กินเอ้ยน้องได้ไปปิ้งข้าวปลาป่าอยู่นอก นะจ๊ะ
โอ้ยที่นี่ต้องไปนี่หนูสักคน
แม่นแล้ว นี่ทุกคนตัวนี้มันก็สิแก่แบบเท่ากันมันแก่ก็แบบเอ้ยเอาลงหลายๆ อีกบ่กี่เอ้ยอีกบ่จักมื้อก็ฮอดวันเกิดน้องดิมแล้ว วันเกิดน้องดิมมันวันที่สิบสองเดือนนี้ ครบสิบห้าปีเต็ม คือ ทุกคนว่าบอกเวลาแบบผ่านไปโคตรไวเลย สิแล้วตอนจักโมงอ่ะบ่ค่อยหลาย <laughs> จึง แลงนี้ทุกคนจะกินข้าวกับหยังแม่เวิร์นนะแม่เวิร์นสิเฮ็ดป่นปลา ป่นปลาดุก โอ้ ตกใจหมดปลาดุกอ่ะตัวที่แม่เวิร์นขังอะนะอ่ามันโดดต้มมันยังเลย เอา เออทุกคนอย่างก็เข้าดาวหมดตอนคลิปเข้าดาวนะมันมีเสียงเพลงเข้าแล้วแบบน้องดีมสิปล่อยเมื่อคืนแล้วแต่แบบมันปล่อยบ่ได้ก็เลยว่าสิเอามาแก้ไขก่อน อืม ได้ได้เบิ่งได้คลิปไปซื้อเครื่องตัวที่คลิป แบบเข้าดาว บ่ได้เบิ่งเฉย เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าน้องดีจะแก้ไขได้บ่ถ้าบ่ได้ก็ถือว่าบ่ได้เบิ่ง เพราะว่าอัปลงไปแล้วมันติดแดง อืม เอ้ยแบล็คคู อีกบ่โดนก็จักหน่อยก็สิเป็นสาวมหกละ ตอนนี้เป็นสาวมห้า ตอนนี้ก็เสังภาคเรียนหนึ่งละแล้วก็ท่าเสังภาคเรียนสอง ผ่านไปไวเนาะเวลาเนาะ
ไอ้เก่งที่เท่าแล้ว
ได้คือกันนั่นแหละ เอาห่างกันจักจักปีหนึ่ง
สอง
เอ๊ะสองปีนึง น้องดีแห่งห้างแบบโคตรหลาย
โคตรหลายหลายกว่าหมู่อีก
ใช่
อันอีกแมวให้สุเอาอีเนาะ
เอา
บอกกันอีก
บ่แม่จะต้องให้โดนแล้วแต่บ่มาบ่มาจักเทื่อ
เพราะตอนนี้เราจะเอาได้ทั้งสองคน
บ่ถามแม่แม่บ่เชื่อ
ก็เลยเอาอันพวกอันเครื่อง ให้เด็กน้อยหัดเกิดให้อันนั้นเด็ก
บ่นะแม่สิเอาแม่สิเอาตั้งแต่โดนแต่มันบ่มา ก็เลยว่า
ดีบ่มา
เอาอันนั้นน่ะบ่มาอะฮะตามนั้นแหละ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนน้องดีมแบบซ้อมแล้วเลยเนาะเพราะตอนนี้หือนี่ซ้อมมาคือโดนแล้วหาได้สำนี ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ตอนน้องดีมอ่า ซ้อม ใกล้สิแล้วหรือว่าอาจจะแล้วโอ้ ป่าโดดป่าโดดยังไม่ตกใจยามนั้น <laughs> ให้ดูเดี๋ยวไปเจอกันตอนน้องดีม ซ้อมยินถึงแล้วเลยบ่ซั่นก็ใกล้สิแล้วประมาณนี้นั่นแหละ ไปกันเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็แล้วเรียบร้อยนี่กลางที่เราซ้อมออกมาแล้วสิเอาตัวนี้ที่จะไป อ่าต้ม เอาไปต้มแล้วแม่แล้วแหละ
ล้างน้ำไปล้างน้ำไปใส่หม้อ
โอเคล้างเดี๋ยวน้องรีบเอาไปล้างน้ำก่อนแล้วสิไปใส่หม้อไป
หม้อล้างนี่เนาะ
นี่ทุกคนหลังจากเราไปล้างน้ำแล้วก็เดี๋ยวมาใส่หม้ออื้อหม้อโคตรคอนเลย ชุบ อื้อหือน้ำ โอ้ นี่ใส่หม้อ โอ้ เดี๋ยวจะไม่ชิมเบิ่งแล้วว่า นึ่งแล้วแล้วมันสิยุบลงหลายส่ำใด อ่า นี่ทุกคนตอนนี้แบบประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะได้เอาสีมาเบิ่งกันว่ามันสิยุบหลายหรือยุบน้อยตอนนี้แบบอืมโคตรคอนเลย ไปทุกคนเอาฝาปิดไว้ฝาหม้อปิด ทอกน้ำจิ้ม ไปทุกคนเดี๋ยวรอติดตามชมว่ามันจะยุบน้อยยุบหลายส่ำใดหรือสิเหลือส่ำใดเนาะไปเจอกันตอนนั้นเลย ทุกคนเมื่อคืนคือน้องดีมแบบ รับก่อนแล้วไว้ถ่ายตอนต้มเนาะแล้วแบบตื่นเช้ามาแม่เวิร์นก็ซุปเรียบร้อยแล้วน้องดีมก็ไว้ถ่ายตอนแม่เวิร์นซุปเนาะเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งหน้าตาของ ซุปอาใบมะม่วงเลยนะทุกคนตอนนี้น้องดีมก็หาแต่กลับมาจากห้องสิงอันนี้ก็เสิงที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็แบบพัก เอ่อฮอดเดือนฮอดวันที่ยี่สิบสองค่อยไปโรงเรียน นี่เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งหน้าตาซุปอ่า ใบมะม่วงกันเลยซึ่งเมื่อคืนน้องดีมก็ไว้ถ่ายขั้นตอนการต้มไว้ถ่ายขั้นตอนการเฮ็ดซ้ำเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าถ่ายใหม่เนาะ นี่ทุกคนซุป อันนี้เวิร์นซุปมื้อเช้าเนาะนี่หน้าตาสิเป็นแบบนี้เลย ตึ้งนี่เดี๋ยวน้องดีมจะตักใส่จานมา ซีม โอ้เสียงงัว ตึง เอ้า งัวเข้าอ่ะ เฮ้ยงัวเอ้ยคิดว่างัวเข้าเฮือนที่จริงไม่ใช่ไปไปตักต่อ ตกใจมาเลยคือว่างัวเข้าเฮือน ตึง แมวอย่ากวนแมวกินบ่ได้ no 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 เว้ย แมวเกือบเลีย เดี๋ยวดิมป้อนข้าวจ้ะแมวจ๋า ตึง ไปทุกคนถ้าน้องดิมจะไปซีมให้เบิ่งนะคะไป มาเลยทุกคนเดี๋ยวน้องดีมจะมาซีมเบิ่งเนาะนี่หน้าตาซุปใบมะม่วง เดี๋ยวไปเอากัน ตึงเดี๋ยวเราจะมา อ่ะเดี๋ยวสิมากินกับข้าวเหนียว เพราะว่า อ่ะซุปเขาต้องกินกับข้าวเหนียวนะทุกคนนี่ เดี๋ยวมาปั้นข้าวเหนียวแล้วมาซีมกันเลยเดี๋ยวตอนแรกสิซีมแบบใส่ข้าว อืม บ่เห็น อืม เอา แล้วน้องดิมหาที่ตั้งขึ้น มันจะไหน อืมได้ อืม เดี๋ยวมากินกันเลย อืม อร่อย อืม อืมแมว อร่อยมาก งัวห้องบ้านใดคือว่างัวเข้าเฮือนที่จริงแม่นงัวข้างบ้าน ถ้าเข้ามาเฮือนต้องไปเบิ่งเนาะเพราะว่าย้ายมันกินอย่างพ่อ มาได้ทุกคนกินข้าวสวยน้องกัน ซึ่งน้องด้าแม่ยังบ่มาเฮือนเนาะ อืม อร่อย จึง อืม แซ่บ เอ๊ะเสียงงัว งัวเฮือนนั้น คือแล้วงัวเข้าเฮือนตลอดเลยเวลาได้ยินเสียงงัว อืม ทุกคนกินข้าวสวยกับหยัง พิมพ์บอกกันได้เด้อ อืม ทุกคนต้องกินเห็นหูปตอนน้อย ให้เบิ่ง ฝุ่นจับ นี่ อันนี้มันแม่เวิร์น น้องด้า น้องดีมพอแล้วพวกนี้น่ะมันถึกน้ำ ถึกน้ำฝน บางทีก็ มันไม่ได้ถึกน้ำฝนหรอกมันถึกแบบมันอยู่บนซุ่มนะอืม มั้ง แล้วแบบมันหายเลยหน้าน้องดีเป็นจำนี่ ทุกคนว่าหน้าตอนนี้กับหน้าตอนนี้คือกันบ่ คือเกาแป๊ะ อืม แต่ตอนนั้นแม่น้องดีมันบ่มักกินเผ็ดแม่เวิร์นว่า ตอนน้อยน่ะ แม่เวิร์นว่าใส่หมกเผ็ดน้อยเดียวน้องดีมก็ฮู้ว่าแบบอืมมันมีเผ็ดแล้วก็บ่กิน แต่ตอนใหญ่มานี่แบบเฮ้ยมักกินเผ็ด เผ็ดส่ำใดแฮ่งแบบดี ต่างกันโคตรๆ อืม พอแล้วกับแม่เวิร์นตอนอายุสาวปลายปี สาวเปียสาวปลายก็เกือบเกือบสามสิบแล้วแหละ มันบ่ อืม ทุกคนว่าน้องดีมคือพ่อหรือคือแม่ อืม อืมแซ่บ ไปชิมละ สองนิ้วโป้ง อิ่มละ เผ็ด <laughs> กินไปกินมาเผ็ดเลยโอเคแล้วทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยน้องดิมก็ได้ ได้ซองใบแล้วก็ไปต้มแต่ไว้ทายตอน ไม่ได้ทายตอนอ่าแม่เวิร์ดเทสเนาะก็เลยแบบทายตอนซีก็สุดยอดอร่อยมาก อ่า นั่นแหละแม่เวิร์ดนี่อย่างก็แซ่บน้องดิมว่า แซ่บสุดๆ ตอนนี้แบบซีอ้วนกับพ่อแม่เวิร์ดเพราะว่าแต่งกลิ่นแซ่บโพด โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมาขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ฝาก พี เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งโฆษณาน้องดีมน้องได้ด้วยนะคะจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมและน้องได้คลิปต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ อร่อยมาก กินด้วยกันไหมบ๊ายบาย